เขาบอกว่าเราแปรงฟันผิดวิธี
ต้องไปยังไงแม่โหเป็นผู้ใหญ่ต้องสอนลูกแปรงฟัน
นี่ โหน่ะ
อะไรเนี่ยดุกดิกดุกดิก
<laughs> เอาปีนี้ไอสูงขึ้นเยอะเนอะตั้งแต่มีจุเนี่ย
มัดจู หลอกลวงหลอกดาว
แต่
แบบเมากัน ที่บ้านใหญ่ เราทาครีมให้ แม่เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันเรื่องการทุบหน้าให้หน้าเล็กตามสไตล์บ้านเรา
อืม
กัน
อันนี้แม่ไปค้นพบมาจากไหนเนี่ย อ้าวเออคือ
รู้มาจากไหน ทาครีมพูดได้
<laughs> อ้าวแม่แล้วแม่ไปค้นพบมาจากไหนอ่ะ
จริงๆเนาะ สมัยก่อนที่เรียนน่ะเนาะเรียนพละน่ะ
<laughs> พละวะ
ทุบขาทุบอะไรให้มันเล็กได้เลยแล้วแม่ก็ทุบมาตลอดทุบท้องให้แข็งไงก็เลยเอามาทุบหน้าด้วย
แล้วมันได้ผลไหมแม่
ได้ผลมากมาก
มันช่วยเรื่องอะไรมั้งครับ
มันทำให้ผิวเราแข็งแรงเป็นกล้ามเนื้อ แล้วก็เหมือนการออกกำลังกายหน้าน่ะหน้าจะตั้ง
อืม
แต่พักนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำ
นี่ครีมอันนี้เขาก็บอกว่าหน้าตั้งนะแม่
หน้าตั้งคือไง
ค่ะเพราะมันเป็นพิษผึ้งพิษผึ้งมันจะช่วยเหมือนแบบกระตุ้นอ่ะการไหลเวียนเลือดใช่ไหม
เจ๊หน้าตั้งแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่หน้าตั้งฉาก แล้วก็แบบทำให้อะไรนะเลือดไหลเวียนดีลดริ้วรอยด้วยแต่เดี๋ยวหนูจะให้เดี๋ยวหนูทาให้แม่แล้วแม่ก็นวดกระชับนะสอนเพื่อนๆในโซเชียลแคม
นั้นว่ายังไงบอกวิธีมาขั้นตอนแรก
ไหนคุณแม่ ขั้นตอนแรกทาครีมและเซรั่มลงไปเสร็จแล้วของลามาล่าแล้วไงต่อแม่
นี่ไงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ทุบขึ้นทัดหูเนี่ย
ขึ้นทัดหู
อืม ไอ้หนังตาตรงไหนตรงตกก็ท
มันจะได้ลื่นๆนะทาครีมุ
บไป
ทุบไป
เอาจะไปทุบให้แม่เร็ว
เอาตรงนี้ทุบ เอาตรงนี้ทุบ
ถ้าคนกลัวๆก็ใช้มือรูดเอาก็ได้
ใช้รูดก่อนอันดับแรกหนูก็ใช้นี้ก่อนได้ไหมแม่เนี่ย
เออ
นิ่มกว่าเนี่ย
อืม
สไลด์ตรงคอเก็บเหนียงนะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ลูดนี่เก็บหลังหู
มันเก็บได้จริงเหรอเนี่ยฮะ
ไม่รู้
เก็บได้จริง
ก็ตามแรงโน้มถ่วงไงอันนี้เราก็ฝืนหน่อย
อ่า
แล้วก็ตา ทุบทุบ ก็เหมือนที่เขาที่สอนตบหน้าแล้วเนาะ
จ้ะ
แข็งแรงแข็งแรง
แม่บอกให้เอาฝ่ามือทุบ
นี่ตรงนี้
ทุบได้หมด
เออ ใช่เหรอแม่
แต่เคยช่วงหนึ่งเจ๊ทุบนะทุบกระดูกอ่ะมันก็รู้สึกเหมือนหน้ามันได้ออกกำลังกายนะ แต่บางคนเขาก็จะบอกว่าไม่ให้ไปยุ่งกับหน้าเยอะเดี๋ยวเป็นริ้วรอยแต่จะว่าอย่างนี้ก็โอเค
อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ
มามี่ท่านี้
แม่บอกอย่าไปเชื่อ
คนยิ่งออกกำลังกายมากยิ่งผิวตึงยิ่งเป็นสาว ไม่ไปถูกอะไรเลยมันทำนิ่มๆเบาๆ
คุณแม่พอจะบอกอายุได้ไหมเพราะว่าหลายคนเห็นเราถ่ายรูปนะแล้วบอกแม่หน้าเด็ก
มันอ่อนแอ
แม่หน้าเด็ก
มากเลย แม่อายุเท่าไหร่
แม่อย่ายิ้มเยอะ เดี๋ยวตีนกาขึ้น แปะก่อนนี่
แม่อายุเท่าไหร่คะ
โอ้ยชอบถามแต่อายุ
ไม่ตอบก็ได้
อายุแม่หยุดไว้ที่เท่าไหร่คะ
หยุดอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
หยุดอายุ
ใครอยากรู้
หยุดไว้แค่นั้น
ใครอยากรู้ต้องให้คลิปนี้ได้เกิน10,000ไลค์เอาไม่ใช่ เดี๋ยวจะบอกว่าแม่อายุเท่าไหร่
สรุปแล้ววันนี้ไม่ได้สวดมนต์
แต่บอกก่อนอันนี้เพื่อนๆถามมาเยอะ ซื้อที่ไหนอ่ะเนี่ยนะมีที่วสันต์ร้านเพียวพิกซีแล้วก็ ร้านแบบร้านขายปลีกตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะคะลามาล่าใช้หลายกระปุกแล้วหลายคลิปแล้วด้วยก็หาซื้อกันจ้ะแล้วเราจะนวดให้แม่หลับทิ้งท้าย
ตัวแทนจำหน่าย
เดิมไม่เคยคิดหาคำตอบ เดิมไม่เคยจะรู้ที่บอก
มันเกี้ยวหัวแม่
อย่าไม่มีผู้ใดคอยบอกว่าสักวัน
ขึ้นนะเมื่อกี้หนังหัวแข็งเจ็บปวดเลย ตอนนี้ดีขึ้นเนี่ย
อย่าเมื่อลมฟ้าฝันแปลเปลี่ยน โดนผู้คนทำร้ายข้างเคียง
งั้นขอตัวลาไปนอนแล้วนะบ๊ายบาย